ก็นี่ก็คือตัวอย่างที่ผมจะมาสอนในวันนี้นะครับผม ก็คือการนั่งตั้งไอวอลแบบบิดนะครับผม ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ก่อนทุกคนจะไปดูคลิปฝากกดไลค์ผมด้วยนะครับ
Mumgame-Shop บริการขายบัตรเติมเงินเกมทุกชนิด และ ไอ ดี เกมออนไลน์ ระบบเติมเงิน auto สะดวกรวดเร็วปลอดภัย รวมไปถึงระบบสุ่มรางวัลเยอะที่สุดในประเทศไทย ครบเครื่องเรื่องเกม ต้อง Mumgame-Shop
ก่อนทุกคนจะไปดูคลิปการสอนนะครับผมฝากมากดติดตามช่องน้องคนนี้ไว้ด้วยนะครับผมลิงก์คลิปใต้คลิปครับขอบคุณมากครับ
ก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับผม วันนี้อยู่กับผมบอสแลกบิบนะครับผม ช่วงนี้ก็หายหน้าหายตาจากการสอนมานานเลยนะครับผม ก็คือผมเปิดเทอมแล้วผมก็ไม่ค่อยว่างจะทำคลิปเลยนะครับผม วันนี้ก็มีโอกาสดีจะมาทำคลิปให้ทุกคนดูนะครับผม ก็คือวันนี้ผมจะมาสอนการนั่งตั้งไอวอลแบบ อาร์ ยู เค นะผมหรือว่าให้เหมือนคนในแคน พี เอส นะครับผม การนั่งตั้งแบบเหมือน อาร์ ยู เค หรือว่าเหมือนคนในแคน พี เอส นะครับผม ก็คือจะมีประมาณนี้ครับผมนี่นี่คือตัวอย่างที่ผมจะมาสอนให้ทุกคน ให้ทุกคนดูเลยนะผมว่าผมตั้งไหน ก็คือตั้งแบบบิดเดอร์ประมาณนี้เลยนะผม ตั้งแล้วก็บิดแล้วก็เดินออกนะครับผม ช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นเกมนะครับผมอาจจะไม่ค่อยพิวเหมือนเดิมนะผมแต่ก็จะมาสอนให้เข้าใจนะครับผม มา ต่อมาเรามาเริ่มกันที่เทคนิคแรกนะครับผม เดี๋ยวผมจะเปิดการตั้งค่าให้ดูก่อนนะครับผม การควบคุมปุ่มผมก็จะประมาณนี้นะผม นะครับผม ผมวิ่งผมจะอยู่ที่แปดสิบสองครับ ผมนั่งอยู่หกสิบ หกสิบ หกสิบแปด เอ้ยหกสิบหกนะครับ ผมยิงผมอยู่ที่หกสิบหกเด้อทุกคน นี่ก็จะมีประมาณนี้ ส่วนไอวอลผมจะอยู่ด้านบนใช้นิ้วชี้กดเด้อทุกคน นี่ให้เรายิงไอวอลประมาณนี้ เทคนิคแล้วนะผมคือให้เรายิงขึ้นไปบนฟ้านะผม แล้วก็กดไอวอลนะผม ยิงกดไอวอลแล้วก็ปัดหน้าจอลงมาประมาณนี้ ยิงไอวอลปัดหน้าจอประมาณนี้นะผม เทคนิคแรกก็ยิงหน้าจอ เอ้ยยิงไอวอลแล้วก็ปัดหน้าจอลงมานะผม ยิงไอวอลนะปัดแล้วก็ปัดหน้าจอ ประมาณนี้ ให้ทุกคนฝึกทำให้ชินกันเด้อ ประมาณนี้เลยปึ๊บประมาณนี้ ประมาณนี้เลย ยิงขึ้นฟ้า ยิงขึ้นฟ้าไอวอลแล้วก็รีบดึงมา คือปุ่มยิงไม่ให้เราปล่อยนะผม คือให้เราหมุนมาเลยนะผม ประมาณนี้ ยิงแล้วก็หมุนมา ประมาณนี้ เดี๋ยวให้เราไปดูเทคนิคที่สองกันต่อแล้วผม ไปเลยครับ ก็โอเคนะผม เดี๋ยวเรามาดูเทคนิคที่สองกันเลยนะผม เทคนิคแรกที่ผมสอนก็คือยิงแล้วก็กดไอวอลลงมานะผม ยิงไอวอลแล้วก็นั่งนะครับผม เทคนิคที่สองนะผม เทคนิคที่สองคือทำแบบ step ที่หนึ่งนะครับผม แล้วก็คือเพิ่มนั่งลงมานะครับผม ยิงแล้วก็ไอวอลแล้วก็ดึงมาแล้วก็นั่งนะครับผม step ที่สองนะครับผม ประมาณนี้ เวลานั่งให้ทุกคนแบบลากมาประมาณนี้นะ สังเกตมือผมนะนี่ ประมาณนี้เลยนะ แบบให้เราสังเกตนิ้วผมเอานะ ยิงไอวอลแล้วนั่งนี่ลากลงมาให้นี่ลากปุ่มแบบนี้มาปุ๊บประมาณนี้ ประมาณนี้นะเทคนิคที่สอง ปึ๊บถ้าใครไม่เข้าใจก็ค่อยๆดูมานะผม ยิงไอวอลแล้วก็นั่งนะครับผม ถ้านั่งให้เราลากมาฝั่งซ้ายประมาณนี้นะครับผม ยิงฝั่งซ้ายแล้วก็ลากลากมาฝั่งซ้ายนะครับผม ก็คือ การยิงนะครับผมคือให้เรายิงปุ่มขวานะครับผมและให้เราไม่ปล่อยปุ่มนะครับผม นี่สังเกตปุ่มผมเอานะผมจะไม่ปล่อยปุ่มนะ ผมจะลากลงมาเลยประมาณนี้ ถ้าใครดูไม่ทันก็รอ stop แบบดูมือผมเอานะเพราะว่าคลิปนี้ผมก็เปิดมือสอนนะ ก็มาต่อกันเลยเดี๋ยวมันจะเสียเวลามากเกินไปนะครับผม มาเทคนิคที่สองก็ประมาณนี้ฟึบประมาณนี้เทคนิคที่สามคือ ให้ทุกคนมาเปิดอันนี้นะผม เปิดปุ่มยิงซ้ายให้เป็นแสดงตลอดนะทุกคนนี่มันจะอยู่ตรงนี้ปุ่มผมนะ คือการตั้งไอวอลของผมจะตั้งปุ่มยิงซ้ายนี่ปุ่มนี้นะผม ก็คือเอาเทคนิคที่หนึ่งที่สองมารวมกันนะผมแล้วก็กดตั้งนะผมฟึบประมาณนี้แล้วก็ตั้งแล้วก็บิดออกมานะผม เดี๋ยวดูใหม่อีกรอบนะผมยิง ไอวอลแล้วก็หมุนลงมานะผม นั่งลากนะครับผมแล้วก็ไอวอลแล้วก็บิดประมาณนี้ ฟึบประมาณนี้ มันก็จะเหมือนในคอมอยู่นะครับผม ก็ประมาณนี้เลย ก็สำหรับคลิปสอนผมก็มีแค่เท่านี้นะผม ก็ใครที่อยากทำเป็นก็ ให้น้องๆไปฝึกกันเยอะๆนะผมถ้าใครทำได้แล้วก็มาเม้นบอกกันด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ